นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตถาโพธิสันโตจา มัทธิจาสัมโมตมา นา สังกาทันติเยอันสเม วะสิงสุจุนจังโกมปิกุมาเร เหตวาสันทิโยจนามังกังปันติปัญจิเตวันตากุมารานังอารังคมากริงสุ รำดำธรรมเทศนามาส่วนว่าพระมหาสันตารสีและอังกราชมัทธิเตวี ก็มีใจอภิรมจมจืนยินดีซึ่งกันไปมาแล้วก็อยู่ในกูแก้วพระปันนาศาลา อันอินตาหากเฮวินสุกัมมันเตวบุตรมาเนรมิตไว้แก่ตนวันนั้นแล จู จาโกปีเบื้องบันส่วนว่าจูจะกาพราม ก็เอาราชากุมารตั้งสองไปเสียงหนทางอันไกลเลี้ยวโลดได้หกสิบโยชน์กันนาแล เทวดาตั้งหลายกองกรันตำยังอันรักษายังสองกุมารตั้งสองพี่น้องมาจวนแล ในเมื่อสายสุริยาแลนตรงตามคำลำดอยไปดังอันเบื้องบันจูจกาพราม ก็ผูกเอายังสุมานตั้งสองไว้กำคลุมไม้ไว้หือนอนเหนือดินได้ปั่นส่วนตนพรามมันก็กลัวตาย แต่เนื้อกระนองของป่าก็ขึ้นอยู่เหนือกาไม้ที่สุมกันอยู่นั่นแล ตันสมิงคเนใน ขณะยามนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งก็มา เนรมิตเป็ดพรันวิเศษเหมือนแต่ดีลีเป็นดังพระราชราศีตนพ่อก็ไหวนาล่อเข้ามา ยังนางเทวดาตนหนึ่งก่อนเนรมิตเป็ดพรันวิเศษเหมือนแต่ดีลี เป็นดังนางราชมันที่ตนแม่แล้วก็เข้ามาแก้ปลดปล่อยยังกุมารตั้งสองพี่น้อง เฮือพ้นจากบ่วงกล้องเครือเขาแล้วก็หนวดฟันกันประหันตามบาทติเจมติเมยฮือหายเนยติพรามตี แล้วก็ส่งเกณฑ์เก้าเกสีโดยน้ำมุทาดีอาบแล้วก็ประดำตนแก้วโดยเครื่องติบลายประการต่างๆแล้ว ก็ฮือสวยเข้าน้ำโภชนาอาหารเต็มแล้วก็นอนอยู่เหนืออาสนะอันเป็นทรงสวัสดี ในรายที่คืนนั้นและลุ่งสายฟ้าปุ้งขึ้นมาเต็มปันดาก็ฮือกุมารตั้งสองพี่น้อง เข้าสู่บ่วงกล้องเครือเขาฮือนอนอยู่โดยอาการอันเกล่าวดังพรามเท่าผูกไว้ ก็ลวดอ่อนไตรกรรมหายไปวันนั้นแลกุมารตั้งสองปีน้อง อันเต็มปันดาหากตามไปหากสามบองคานก็หามพญาตบ่ได้ก็ไปตามพรามแล ส่วนจูจังกาพรามมันเต็มปันดาหากบันดลเข้าหัวใจว่ากูจังไปเมืองกริงกราชอันเป็นอาวาสอยู่แห่งตน ก็หลงเข้าไปสู่เมืองเจตุนตารณกรอันนอนหนต่างประมาณว่าได้สิบห้าวันคือเกิงเดือนก็มีแล ในคืนนั้นอันจูนจังกาพรามจังดามารอดนันตาวปรมาสันใจตนปู่นอนอยู่สุขสำราญ ในราชปราสาทราชบุรีในเมื่อไรที่จังไก่ลุงตาวก็มุ่งฝันหาน ยังนิมินทาฝันแห่งตาวปรมาสันใจมีสภาวะดังนี้ เต้าฝันว่าตนนั่งอยู่ในห้องที่เป็นจรณากรรมก็หันใจผู้หนึ่งดำดำ นำมายังดอกบัวสองดวงมาตั้งไว้ในพระหัตถ์ฝันว่ากสันธราตนนั้น ตันทรงอยู่ในหูตั้งสองฝันว่าละอองไก่สอนดอกบัวฟุ้งขึ้นเหนืออกตกลงมาตั้งอยู่เหนือตักเต้าตนนั้นก็มีแล โส พระพุทธชินตัวเต้าปรมาสันใจยราชก็สะดุ้งตื่นจื่นตั้งฝัน กันรุ่งเจ้าก็เฮือหาพรามตั้งหลายอันหูตำนวยนิมิตฝันมาสู่ในแก้วกูหงหลวงตนแล้ว จึงถามดูเหตุอยู่ประการหันแลพรามตั้งลายฝูงจบไตรเปตจึงไหวตวายว่าเหตุอันนี้ ญาติพรงพันธ์พระราชาเจ้าอันเจียนจากพรากไปนานบ่มีลานก็ลอยว่าลูกเต้า อันจังเข้ามารอดมาถึงเติงพระราชาเจ้าในวันนี้บ่อยากจะแล เมื่อนั้นเต้าปรมาสันใจได้ยินพยากรณ์อันนั้นก็ยินดีนักก็ทรงเกตเก้าเกสีโดยน้ำมุทาดีเลิศแล้ว ก็สวยข้าวน้ำโภชนาอาหารมีลดลายประการต่างๆแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในห้องที่พิจารณากรรมหันแล เทพดาตั้งหลายก็นำเอาราชกุมารตั้งสองกำจินพามเข้าไปตั้งไว้ในข่วงหลวงหันแล ตันสามิงคะเนในขณะบัดนั้นเต้าปรมาสันใจตนปู่ยังนั่งอยู่ในห้องที่พิจารณา เล็งแลไปมาหล่อนหันพระกระสันตาราตั้งสองปีน้องอันเข้ามาเต้าจากพระนายอยังลานโตน ก็กล่าวการถาว่าดังนี้กันเสตังมงคามาภาติเหมังวนตันตามังคินาพลโตอมัจจาดูการาเสนาอามาตั้งหลายเหย อันว่ากระเบ็ดนา อันรุ่งเรืองไรใสงามเหมือนต่อมคำอันจ้างผู้สราดหากหล่อโดยฟองไฟนั้น จากว่าเป็นนาแห่งกุมารน้อยน้อยใจใดนั้นจานาอันรุ่งเรืองงามเหมือนดังคำอันไหลออกมาแต่ปากเบา เรื่องเรือเราโดยฟองไฟนั้นจากว่าเป็นนาแห่งกุมมาลีสาวสรีน้อยน้อยยิ่งใจใดนั้นจา กุมารตั้งสองประกอบไปโดยองค์ข้าปัญจังคาน้อยใหญ่เสมอกันมีลักษณะล้วนทวนจุแห่งเสมอกัน กุมารน้อยน้อยใจใดมาก่อนนาเหมือนลานเต้าแก้วกำพาปจาลีนันนา ธิดาใดดีมาตามหลังปีเล็งที่เตมาเหมือนดังนางกันหาลานกุมาเจนนอ สีหาวิลาวานักขันตาราชกุมารตั้งสองมีรูปสมนมพันอันงาม เหมือนลูกราชสีสองตัวเป็นกู้เรียงกันอยู่ปากทำกูหาคำพี บ่มีเป็นดังอาน เหมือนลูกคำอันจ้างหากเรียนสนาหล่อมหล่อเล่งพอแต่เหมือนลานแก้วกำพาลานกุมาเจนแล เอวังราชาตาวปรมาสันใจกล่าวประนายกยอยังสองกุมารด้วยคาถาตั้งหลาย สามประการดังนี้แล้วจึงปงพระราชอาญาอานัตอามาตผู้สราชวดูกรา อามาตผู้แก้วแกวนตันจงลุกเล่นไปพลันไปนำเอายังพรามผู้เฒ่า กำตังสองเจ้าพี่น้องเข้ามาสู่ห้องหงเฮารีบเตอ อะ ที่นั้นนายนักการอำมาตย์ก็ลุกโดยอาชญาพลันไปนำเอาพรามผู้เฒ่ากับตังสองเจ้าพี่น้อง เข้ามาสู่ห้องห้องหลวงเรียบแล้วตีนันเต้าปรมาสันใจจักถามพรามผู้เตียวเตศไขหูเหตุอันได้ลานตนมา จึงจักปงราชาสมภาสารจงโจดไขพระโอษฐ์เจียนจาก็กล่าวคาถาว่ากุโต นุตวังภาราตวาจาอิเมอาเนสิตาระเกอัญจารันธามนุมปันโต กุโตอาคันจาสิพรามนาติดูกรา ต้านพรามเหยต้านใดกุมมารตั้งสองปีน้องนี้แต่แดนใดเมืองเฮาไก่บ่ใจไกล พรามแขกได้มาถึงตีนี้แล้วปล่อยจักเอาลานแก้วกูนี่ไปที่ใดเล่านี่จ้า จูจางกาพรามได้ยินยังกำพระองค์การเต้าใหญ่ตกใจกลัวสตานหน้าไขมันทุนสาร ว่าไม่หันเตตารกาดเวตินาวินเตนาสัญจญาอัญจาปันนรสารติ ยโตลันธามาตารกาติเตวะคาแต่สมมนเตเตวดาเป็นเจ้า สันใจญาณรินเป็นเจ้าเจืองแผ่นดินฟ้าเฟื่องโครบผู้ข้าน้อยนบพระบาทเจ้าตั้งสอง เจ้าน้อยรานจางกุมมารปีน้องเกิดมาห่วมตองแม่เดียวมาพระนรินตาธิราชเป็นตาเวสสันตระธรรมิกะภรสี ยังอยู่กิลีดงดานป่าไม้ปงลูกรักให้เป็นตานแก่ข้าเท่าด้วยใจอันเหลื่อมใสศรัทธาแล ราชกุมารตั้งสองปีน้องข้าได้แต่วันเดือนเป่งนับแต่วันนั้นมา ก็ดูนานอยู่แต่สรำพำว่าได้สิบห้าค่ำเดือนดับนี่แล ที่นั้นเต้าปรมาสันใจจึงไขสู่ภาษานเปื่อบ่เฮอพรามกาดกำจาจึงกล่าวกาถา ว่าเกนะวาจายาไปเยนะสัมมาญาเยนะสัทธาเหโกเตตังตานะมัทธา ปุนตังเกตานะมนตามานันเตโดราตันพรามจินนาจาดดังกุราชจังพิจารณาดูนี้ ตานมีกำเจียนจาอันเพาะพลอยไปกล่าวกำอ่อนอ้อยลมจาเอาสองลานกุมาดันเตเตียวโหน บ่อันก็รอยต้านมีมนอันหนึ่งโดนเป่าแปลวดกลุ่มเอาลานกุมาจะได้กำอันใดมีกวนเจือแต่ กวนตั้นพรามไขกล่าวแก่เฮอเจือแต่แก่กูจักฟังดูเตะคนตั้งหลาย ในโลกยังว่างวายโอกขหาประการดังลือป้อยมาปลองเป็นจากคือลูกน้อยพรากเป็นตาลนันจา ส่วนว่าจูจะกาพรามได้ยินกำพญาสันใจจงโจทว่าเฮอเป็นโตแต่มีแก่ตน จึงจากบังคมนบน้อมไว้ถวายสารว่าดังนี้โยญาจะตังปฏินทาสิภูตานัง ธรณีริวาโสเวสันตโรราชาปุนตาทาสีวันเนวสังดเวเตวังคันแดสมมนติเตวันดาพานารินเป็นเจ้าส่วนว่ามหาปัทวีเพนี แผ่นดินอันหลวงใหญ่กว้างเป็นที่อ่างอาศัยแก่สันตั้งหลายและมีสันใด ลูกมหาราชเจ้าตนประกอบไปโดยศรัทธาเป็นที่ไหลเข้าไปหาแห่งยาจกวนิพกคนขอตั้งหลาย ก็อุปมาดังอันแลประการหนึ่งข้าแต่พระราชเจ้า เวสสันตรราชตนประกอบไปโดยราชศรัทธามีมหากรุณาคือดังนาม มหาสมุนตาสาครใหญ่กว้างมีตาตั้งไหลเข้าไปหอมแห่งแม่น้ำ อันน้อยตั้งหลายและมีสันใดลูกพระราชเจ้า คือเวสสันตราราชฤาษีมีใจอันกว้างเป็นตาตั้งอันไหลเข้าไปหอมแห่งยาจกคนขอตั้งหลาย ก็อุปไมยดังอันแต่ดีลีบัดนี้ตาเวสสันตราธรรมิกะฤาษีเป็นเจ้า ยังอยู่กิริดงดานป่ากว้างมักเปื่อสร้างโพธิสมปานก็ฮือเจ้าราชกุมาร เป็นตานแก่ข้าอันคมเต้าเข้าไปขอโดยราชศรัทธาแต่ดิลีนิคมกำมีบอกกราดข้าพระบาทขอถวาย ยออัญจลีกายกลมเก่านบพระบาทเจ้าทนสารเฮอปฏิญาณสุภวาสสุขย้อนราชสมปานเมื่อนา ขอพระเจ้าฟ้ายามมีมโนปันโตทรงพระโกรธเกียรติแก่ข้าอันเป็นนาเข้ามาขอนิเตอ ตังสุนตัวอามัจจาตินันเสนาอามาตราชมนทีตั้งหลาย